สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาร้องเพลงผลไม้กันนะคะเด็กๆ
เรามามอง 水果 水果แปลว่าผลไม้ เจ้าจือก็คือพุทรา 西瓜ก็คือแตงโม เถาจือก็คือลูกท้อ 木瓜 มะละกอ 柚子 ส้มโอ 草莓 สตรอเบอรี่ 荔枝ก็คือลิ้นจี่ 椰子ก็คือมะพร้าว 柠檬 มะนาว 杨桃 มะเฟือง 菠萝蜜 ขนุน 葡萄 องุ่น 芒果 มะม่วง 梨ก็คือสาลี 榴莲 ทุเรียน 龙眼 ลำไย 番石榴 ฝรั่ง 莲雾 ชมพู่ 山竹 มังคุด 橘子ก็คือผลส้ม 释迦ก็คือน้อยหน่า 柿子ก็คือลูกพลับ 樱桃 เชอรี่ 凤梨 สับปะรด 苹果ก็คือแอปเปิ้ล 芭蕉ก็คือกล้วยน้ำว้า เซียงเจียวก็คือกล้วยหอม 红毛丹 เงาะ ฮามีกัว แคนตาลูป
ให้เด็กๆ ออกเสียงคำศัพท์ตามคุณครูนะคะลูก แล้วก็กากบาทคำศัพท์เหมือนข้างบนค่ะ เถาจือ แปลว่า ลูกท้อ โหลสีเขียวนะคะลูก เถาจือ ต้องกากบาทไหมคะ เก่งมากๆ ค่ะ ถูกต้องกาเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ซีกัว ต้องกากบาทไหมคะ สุดยอดเลย ไม่ต้องกา ถูกต้อง ตัวต่อไป เถาจือ ต้องกากบาทไหมเอ่ย เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปโหลสีเหลืองนะคะ ซีกัว ต้องกากบาทไหมลูก ยกนิ้วโป้งให้เลย ถูกต้อง ไม่ต้องกาค่ะ ต่อไปค่ะ เถาจือ ต้องกากบาทไหมเอ่ย กดไลค์ให้รัวๆ เลย ถูกต้องค่ะ กากบาทค่ะ ต่อไป เถาจือ ต้องกากบาทไหมลูก รับไป 5 ดาวเลยค่ะ ถูกต้อง กากบาทค่ะ ต่อไปโหลสีส้มค่ะ มู่กัว ต้องกากบาทไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องกา ตัวต่อไปเถาจือต้องกากบาทไหมคะ เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปเฉาเหมยต้องกากบาทไหมคะลูก เก่งมากๆค่ะ ไม่ต้องกา หน้าต่อไปค่ะ ซีกัว แปลว่า แตงโม โหลสีเขียวนะคะลูก ซีกัว ต้องกากบาทไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ กากบาทด้วยค่ะ ต่อไป มู่กัว ต้องกากบาทไหมจ๊ะ ยกนิ้วโป้งให้เลยถูกต้องไม่ต้องกา ตัวต่อไป ซีกัว ต้องกากบาทไหมเอ่ย ให้ 10 ดาวไปเลย ถูกต้องค่ะ กากบาทค่ะ ต่อไปโหลสีเหลืองค่ะ ซีกัว ต้องกากบาทไหมจ๊ะ เก่งที่สุดเลยถูกต้องกากบาทด้วยจ้า ต่อไปเถาจือต้องกากบาทไหมลูก ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องกาค่ะ ต่อไปซีกัว ต้องกากบาทไหมคะ ปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ กากบาทค่ะ ถูกต้อง ต่อไปโหลสีแดงค่ะ มู่กัว ต้องกากบาทไหมคะลูก เก่งมากๆค่ะ ไม่ต้องกา ต่อไปซีกัว ต้องกากบาทไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ กาเลยค่ะ ถูกต้อง สุดท้ายเฉาเหมยต้องกาไหมคะลูก เก่งมากค่ะ ไม่ต้องกา แล้วพบกันใหม่นะคะ 再见。